ก๋วยจับยวนจ้าก๋วยจับยวน มีแป้งเวียดนามทอดชีสด้วยนะจ๊ะทำสดๆใหม่ๆเลยจ้ากำลังร้อนๆเลยนะจ๊ะก๋วยจับยวนไหมจ๊ะ แป้งเวียดนามทอดก็มีนะจ๊ะก๋วยจับยวนไหมจ๊ะก๋วยจับยวนจ้าก๋วยจับยวน เฮ้ยป้า ทำอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนู ป้าหิวอ่ะให้ป้ากินของเหลือนี่เถอะนะ
ไม่ได้ นี่จ้ะป้า ป้ากินนี้นะจ๊ะ
อืม อร่อยจังเลย แต่ป้าไม่มีตังค์นะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า ป้ากินไปเหอะ นี่จ้ะ อันเนี้ยเป็นเมนูประจำร้านเลยนะป้า หากินที่อื่นไม่ได้นะ ป้าเอาเก็บไว้กินนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ หนูนี่ใจดีจัง ขอให้ขายดีๆนะจ๊ะ
ถ้าพรุ่งนี้ป้าหิวอ่ะ ป้าแวะมานะคะ หนูเพิ่งย้ายมาขายแถวนี้จ้ะ
จ้ะ
แม่
อย่าอย่าอย่า
แม่ แม่ แม่จำผมได้ไหม ผมเป็นลูกเขยแม่ไง แม่
เอ่อ คุณผู้หญิงครับ จำผมได้ไหมครับผมทนายของท่านไง
ผมลูกเขยแม่ครับแม่ ผมมดไง
คุณมดครับ ผมว่าพาคุณผู้หญิงขึ้นรถกลับบ้านก่อนดีกว่าครับ มาครับไม่ต้องกลัวนะครับ
คุณทนายครับ นี่มันเกือบปีเลยนะครับ ที่แม่เป็นโรคความจำเสื่อม ผมว่า คุณทนายเนี่ยให้ผมเป็นคนดูแลและจัดการมรดกดีกว่าไหมครับ
ดูเหมือนว่าคุณมดเนี่ยจะห่วงเรื่องมรดกเป็นพิเศษเลยนะครับ
อ๋อเปล่าหรอกครับแต่คุณทนายก็ดูสิครับสภาพแม่ผมเงี้ย ถ้าไม่ใช่ผมดูแลแต่ให้ใครดูแล คุณแม่เหรอ ขนาดช่วยเหลือตัวเองเขายังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
คุณท่านอาจจะช็อกนะครับที่ลูกสาวคนโตแกเสียชีวิต ส่วนลูกสาวคนเล็กอ่ะจู่ๆก็หายตัวไป ผมว่าให้เวลาคุณท่านหน่อยนะครับ
ต้องรอเลยครับ จะให้รอนานเมื่อไหร่ คุณก็เห็นนี่ว่าแม่เป็นอย่างเงี้ย มันไม่หายง่ายๆหรอกครับเรื่องความจำเสื่อมอ่ะเพราะถ้าหายอ่ะมันหายไปนานแล้ว
คุณมดครับ คุณมดไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมรดกหรอกนะครับ ถ้ามันจะตกเป็นของคุณมดอ่ะไม่เร็วก็ช้ามันก็ต้องเป็นของคุณมดอยู่ดีครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ต่อให้คุณมดอ่ะพยายามแค่ไหนอ่ะคุณมดก็ไม่มีสิทธิ์ครอบครองมันครับ ผมว่า ผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาใหม่
นี่ คอยดูนะ ถ้าฉันได้มรดกทั้งหมดเมื่อไหร่ ฉันจะไล่แกออกจากการเป็นทนายประจำตระกูลคนแรกเลย ทนายหน้ามาเอ้ย นี่ อีแก เซ็นมอบมรดกให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่จะหมดความอดทน
ปล่อยแกเป็นใครปล่อยปล่อยฉันนะ
เบน อะไรวะเนี่ย นางบิว นี่ นี่ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าได้นี่มาจากไหน เอามาจากไหน นางบิว แกกลับมาแล้วนางบิว ฉันไม่ยอมให้แกมาแย่งสมบัติฉัน
แอนแอนลูกแม่ ทำไมถึงได้อายุสั้นแบบนี้
แม่จ๋า พี่แอนเขาไปสบายแล้วนะ
เออ แม่ครับแม่ แล้วทรัพย์สินส่วนของแอนล่ะครับ
ลูกฉันตายไม่ทันไรแกถามหาสมบัติแกคงอยากจะได้สมบัติมากสินะแกฝันไปเถอะถึงลูกสาวคนโตฉันจะตายแต่ลูกสาวคนเล็กฉันยังอยู่สมบัติฉันทั้งหมดฉันจะยกให้ลูกสาวคนเล็กฉันคนเดียว
แม่ แต่เมียฉันน่ะ เป็นทายาทลำดับหนึ่งนะฉันในฐานะผัว ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ได้อะไรบ้างสิ อีกอย่าง ตอนที่แอนมีชีวิตอยู่อ่ะ ผมก็ดูแลแอนเป็นอย่างดี ผมก็สมควรได้อะไรบ้างสิแม่
ใครสมควรได้หรือไม่สมควรได้ ฉันเป็นคนตัดสินเองสมบัติทั้งหมดน่ะมันเป็นของฉันฉันจะให้ใครมันก็อยู่ที่ฉันจำเอาไว้
โถ่ย แกเอ้ย ถ้าฉันไม่ได้ อย่าหวังเลย ว่าจะบิวลูกสาวคนเล็กแกจะได้
ยาที่นายสั่งอ่ะผมหามาได้แล้วนะครับ ยาเนี้ยไม่ทำให้ถึงตายแต่มันจะทำให้ความทรงจำอ่ะหายไประยะหนึ่ง
ระยะหนึ่งของแกนี่มานานเท่าไหร่วะ
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปี หมายความว่าฉันมีเวลาหนึ่งปีที่จะจัดการกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดอย่างนั้น
แม่คะ แม่ลองทานดูสิคะ นี่หนูคิดสูตรเองเลยนะคะ
น่ากินจัง
สวัสดีจ้ะแม่
นี่พวกแกจะทำอะไรอ่ะ โอ๊ย
เออ
ไอ้ หมด
<laughs> จ๋าแม่ <laughs> ก๊อฟ เดี๋ยวก็นำบิวเนี่ยไปทิ้งให้ไกลเลยนะ แล้วอย่าเหลือเอกสารหรือหลักฐานตามถึงตัวฉันได้ ส่วนแม่ยายฉันเนี่ย ฉันจะดูแลเป็นอย่างดี
ครับนาย
<laughs> ในเมื่อขอสมบัติดีๆแล้วไม่ให้อ่ะ มันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละแม่ <laughs>
เฮ้ยแม่ค้านิดอะไรอะครับทำไมน่ากินจัง
เมนูเนี้ยฉันคิดเองเลยนะคะเอ้ยลองชิมดูก่อนไหมคะ
อ๋อได้ครับ
นี่ค่ะ
ครับ โอ้โหยอร่อยมากเลยครับแม่ค้างั้นผมเอากลับบ้านชุดหนึ่งครับแล้วก็เอาจับยวนใส่ถุงกลับบ้านหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เออว่าแต่ แม่ค้าเพิ่งมาขายที่นี่เหรอครับ ทำไมผมไม่เคยเห็นเลย
อ๋อใช่ค่ะฉันเพิ่งย้ายมาขายที่นี่ค่ะ
อืม ไม่ว่าแต่แม่ค้าเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าฉันเป็นใครมาจากไหนคือฉันจำอดีตตัวเองไม่ได้อะ
เอานี่แม่ค้าความจำเสื่อมเหรอครับ งั้นขอให้ความจำแม่ค้ากลับมาไวๆนะครับจะได้จำหน้าลูกค้าหล่อๆแบบผมได้
ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ เท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ หายไวๆนะครับ
อ้าวป้าหิวแล้วสิถึงได้แวะมาเนี่ย
ก็หนูบอกป้าว่าถ้าป้าหิวอ่ะให้ป้ามาหาหนูที่นี่
ถ้างั้นป้านั่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหนูทำให้
นางบิว นั่นแกจริงๆด้วย ฉันไม่มีทางให้แกกลับมาทวงของที่มันสมควรเป็นของฉันไปได้หรอก
เฮ้ยหนูระวัง
เฮ้ย นางบิวแก
นี่ คุณรู้จักฉันเหรอ ฉันชื่อบิวเหรอ แล้วทำไมคุณต้องทำร้ายฉัน
ใช่ ฉันรู้จักแก รู้จักแกสองคนเป็นอย่างดีด้วย เพราะฉันนี่แหละ ที่เอายาความจำเสื่อมฉีดให้พวกแก ฉันฉีดด้วยยาเข็มนี้ไง แกยอมให้ฉันฉีดได้ดีๆนางบิว
หยุดนะครับ คุณมด เป็นคุณนี่เองอะที่ฉีดยาให้กับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณบิวอะ
โถ่ไอ้ทนายแพ้เสียหมดเลย
ผมกะไว้แล้วเชียวอะว่าคุณอะต้องมีเรื่องไม่ดีปิดบังไว้อะ ผมคิดไม่ผิดจริงๆอะที่แอบตามคุณมา คุณอะเตรียมคำพูดไว้พูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับ
ตำรวจเหรอ <laughs> คนอย่างฉันน่ะ ไม่ยอมให้ถูกจับง่ายหรอกเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยอีบ้านี่นี่แกทำอะไรอ่ะ โอ๊ย
ไม่เป็นไรนะครับคุณบิวคุณท่าน ยังไงอ่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะก็ต้องจับเขาอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะพาคุณบิวกับคุณท่านอ่ะไปรีบรักษาที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ
คุณพูดกับฉันเหรอคะ
ใช่ครับคุณบิว คุณบิวอ่ะคือลูกสาวของท่านผู้หญิงคนนี้ คุณคือทายาทของท่านครับ
บิวบิวลูกแม่
พวกคุณสองคนปลอดภัยแล้วนะครับพอดียาที่โดนฉีดไปอ่ะมันใกล้เสื่อมสภาพพอดี ผมเลยให้หมอที่เก่งที่สุดอ่ะฉีดเซรุ่มเพื่อเข้าไปรักษาความจำของพวกคุณก็เลยกลับมา
ไอ้มดน่ะ มันฉีดยาพวกเราสองคน
เอ่อตอนนี้คุณมดอ่ะโดนตำรวจจับไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่คุณท่านกับคุณบิวอ่ะไปให้ปากคำที่โรงพักเพิ่มเติมแล้วก็รวบรวมหลักฐานเอ่อผมว่าตอนนี้คุณท่านกับคุณบิวอ่ะไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะครับพวกเราจะได้รีบไปสถานีตำรวจกัน
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
บิวเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะลูกไป
อะไรอะครับนี่จับผมทำไมเนี่ย
เสียแรงที่ลูกสาวฉันรักแกพาแกเข้ามาอยู่ในบ้านฉันไม่คิดเลยว่าแกจะเลวได้ถึงขนาดนี้
ฉันอุตส่าห์เห็นพี่เป็นพี่ชาย ไม่นึกเลยนะว่าพี่จะทำกับฉันแบบเนี้ย
นี่ นี่ผมเป็นพี่คุณเหรอ งั้นงั้นช่วยผมหน่อยนะ นะ พวกพวกคุณเป็นใครกันแน่อะแล้วนี่เขาจับผมมาทำไมอะผมทำอะไรผิดอะช่วยผมด้วยนะพาผมไปด้วยนะ
แกไม่ต้องไปไหนทางนั้นแหละแกก็ชดใช้กรรมของแกอยู่ในคุกนี้แหละที่แกทำความผิดไว้กับฉันและลูกของฉัน ไปบิวเรากลับกันเถอะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมทำก็ผิดอะไรอะติดคุกเหรอผมแล้วแล้วทำไมต้องติดคุกอะผมไม่ได้ทำอะไรอะผมทำอะไรผิดนะคุณตำรวจผมผมไม่ได้ทำอะไรอะผมทำอะไรผิดครับผมผมไม่ได้ทำอะไรนะคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรอะ
เฮ้ยป้า ทำอะไรเนี่ย
ก็จะนั่งอะสิ ฉันน่ะคนแก่นะเธอยังสาวยังแซ่มาแย่งคนแก่นั่งอะไม่อายหรือยังไง
ป้าก็พูดดีๆสิคะไม่ใช่นั่งทับกันแบบนี้อีกอย่างอะป้าก็เห็นว่าหนูท้องอยู่
คนอะไรพ่อแม่ไม่สั่งสอนมาตะคอกใส่คนแก่โอ้ยบ้านเมืองเดี๋ยวนี้ มันเป็นอะไรกันไปหมดเด็กก็ไม่เคารพผู้ใหญ่ลุกเอามาสิฉันจะนั่ง
ป้า
ตายดูทำเข้าสิคนแก่อะไรไม่น่าเคารพเลยมาแย่งที่คนท้อง
ลูกหลานอยู่ไหนทำไมไม่เก็บเยป้านี่ไว้ที่บ้านปล่อยให้ออกมาเพ่นพ่านแบบนี้ได้ไง
โอ๊ยปวดหัว ไม่สบายมีแต่คนไร้น้ำใจอ่ะไม่เห็นใจคนแก่เลย ใจดำ เอามานี้ฉันแก่แล้วฉันจะเอา
โอ๊ยมากระชากแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็เธอจะทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ ไม้เท้าเนี่ยมันเหมาะกับฉันพอดีเลย
นี่ป้าป้าก็ขอกันดีๆสิไม่ใช่มากระชากจากมือแบบนี้เวรกรรมอะไรของฉันก็ไม่รู้ต้องมาเจอป้าทุกวันแบบเนี้ยน่าเบื่อ
อ๋อ อยู่ ห้องนี้นี่เอง ฉันจะขังแกให้ออกมาไม่ได้เลยให้นอนเน่าตายอยู่ในนั้นเลย
ป้าครับป้าหลบทางหน่อยครับลูกผมไม่สบายผมจะพาลูกไปโรงพยาบาล
ถ้าแกรีบอ่ะทำไมแกไม่มาตั้งแต่เมื่อวานวะ
โอ้โห ป้าครับผมขอร้องแล้วครับป้านั้นหลบผมนิดเดียวเอง
ไม่ฉันเดินก่อนฉันมีสิทธิ์
โถป้า ลูกผมจะตายอยู่แล้วนะ
อย่ามาตะคอกฉันนะฉันไม่หลบแกก็ไปทางอื่นสิ
โถยอีป้าใจร้าย ขอให้แกตายเร็วๆ
เฮ้ยแกแช่งฉันเหรอ อย่าหนีสิวะกลับมาก่อนด่าแล้วหนีนี่วะ กลับมาสิวะ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยอย่าหนีสิวะกลับมาก่อนสิวะโอ๊ยโอ้โหยเฮ้ยมึงแน่จริงมึงกลับมาสิวะโอ๊ยโอ๊ย เป็นอะไรไปล่ะถึงต้องตามช่างมาเนี่ย
เหมือนมีคนมาหยอดกาวไว้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใครทำ
<laughs> สงสัยไปทำให้ใครเขาเกลียดเขาละสิ <laughs> อะไรกันเนี่ย
เขาก็ทวงเงินคนที่ไม่จ่ายค่าไฟไงคะ ถ้าไม่จ่ายค่าไฟวันนี้โดนตัดไฟนะป้า รีบหาเงินมาจ่ายซะล่ะ ไม่รู้จะรีบไปไหน รีบไปหาเรื่องใครหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยคนเราเนี่ยนะ เอ่อตกลงซ่อมได้ไหมคะช่าง
ผมว่ามันต้องเปลี่ยนลูกบิดใหม่อย่างเดียวเลยครับ
โอ้ยอะไรอ่ะ อยู่ๆก็ต้องมาเสียตังค์
หืมไอ้สารเลวเจอตัวก็ดีแหละแกดูเนี่ยดูเนี่ยเข่าฉันแตกก็เพราะแก
นี่ป้า ป้าก็เกือบทำให้ผมพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลไม่ทันเหมือนกันนะป้า
นั่นมันก็เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย
ป้านี่ปากดีจังเลยเนาะ ระวังเถอะสักวันน่ะเวรกรรมจะตามทัน
ข้าเกิดมาจนปูนนี้แหละข้ายังไม่เคยเห็นไอ้ตัวกรรมว่าตัวมันเป็นยังไงสักทีเลย <laughs> ถ่วงค่าไฟอย่างนั้นเหรอ จัดไป
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยใครได้ช่วยผมทีผมติดอยู่ในลิฟต์ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับผมติดอยู่ในลิฟต์
สมน้ำหน้าปากหมากับฉันก่อนนี่ขอให้หายใจไม่ออกนอนตายในนั้นเลย
เฮ้ยป้า นี่ป้าเป็นคนทำใช่ไหมเนี่ย
<laughs> แกรู้ตอนนี้แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลย โง่ที่ขึ้นลิฟต์เองนี่ ขอโทษทีนะฉันฉลาดกว่าฉันขึ้นบันได <laughs> โอ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ปวดเข่าจริงๆเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อ้าวพี่มด เป็นอะไรอะพี่
เมื่อกี้พี่ติดอยู่ในลิฟต์ไปดิ
เออใช่เมื่อกี้ไฟดับนี่พี่ อ่า ซ่อมเสร็จแล้วเหรอคะตกลงอะไรเสียคะ
อ่าผมไปเช็คมาหมดแล้วครับอ่าไม่มีอะไรเสียเลยครับ น่าจะเป็นเพราะว่ามีคนมาสับคัทเอาท์ลงมากกว่าครับไฟก็เลยดับหมดเลย
เอ๊ะ หรือว่าป้าดา เพราะตอนที่พี่ติดอยู่ในลิฟต์อ่ะแกมายืนหัวเราะเยาะอยู่หน้าลิฟต์อ่ะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าแกโดนทวงค่าไฟพี่แกก็เลยโมโหตัดไฟทั้งตึกเลย
โห ร้ายกาจจริงๆเลยไอ้มนุษย์ป้าเนี่ย
พี่มด พี่รู้ไหมวันนี้ประตูห้องของบิวอะโดนหยอดกาวตาช้างด้วยนะพี่เพราะว่าแกทะเลาะกับบิวบนรถสองแถววันนี้ โอ้ย
เวรกรรมเวรกรรม นี่ป้าแกคงมองไม่เห็นตอนขึ้นบันได เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนสับคัดเอาท์ลง สุดท้ายก็ต้องตกบันไดตายเพราะตัวเองแท้ๆ
นี่แหละนะ คิดแต่จะแกล้งคนอื่น จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะ เหมือนคำโบราณที่ว่าไง ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว